โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Payday 2 หรือว่า Payday 2 นั่นเองครับผม แล้วในวันนี้เราจะมาเล่นกันในด่าน ต้องพูดว่าเล่นใน Storyline ก่อนนะผม <laughs> ผมไม่ได้ทำ ไม่เป็นไรครับผมลิ้นพันตลอดครับผมโอเคหลังจาก part ที่แล้วที่เราเล่นไปในด่าน The Biker Heist ครับผมเล่นกับเพื่อนแต่ว่า ในวันนี้ผมมาเล่นคนเดียวแล้วนะผมเพราะว่าไม่อยากเล่นกับเพื่อน <laughs> เล่นแล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรแย่ไปอีกครับผมโอเคด่านต่อไปที่เราต้องเล่นก็คือด่าน The Panic Room ครับผมด่านนี้เป็นด่านเดียวกับ ในเขาเรียก Payday The Heist ด้วยนะครับผมซึ่งผมก็เล่นไปแล้วในโหมด ไม่ใช่เล่นไปแล้วสิเขาเรียกว่าไงอัดไปแล้วผมในด่านในเกมThe Heist นั่นแหละ เริ่มพูดงงแล้วผมหลังจากที่เราจบไป คือเหมือนว่าเหล่า นัก heister คนใหม่เนี่ยจะเริ่มเข้ามาแล้วผมลัสก็ คอยช่วยให้คำแนะนำกับเราครับผม ทีนี้ก็มันมีบอกว่ามีสิ่งก่อสร้างอยู่ในที่หนึ่งครับผมแล้วมันมีพวกแก๊งหนึ่งเนี่ยอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยเงินนะผม ซึ่งเราจะต้องไปพังห้องนั้นนะผมแล้วก็เอาไอ้เงินนั้นออกมาครับผมเป็นห้อง panic room ครับผมห้องตกใจ ก็ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรครับผม อยู่ในโหมด คลาสสิกครับผมPanic Room มานี่ครับ Edwitch AI 3ครับผม จัดไปครับผม Panic Room นี่ก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะผม แต่ฝีมือมันอยู่แล้วครับผม <laughs> มา ภายในโปรเจกต์ สิ่งก่อสร้างเนี่ยมันมีพวกแก๊งกำลังทำองค์กรค้ายาอยู่ผม และในห้องนั้นมันจะมีห้อง Panic Room อยู่ผมเป็นห้องเก็บเงิน ครับผม บอกว่าการเข้าไปในตึกเนี่ยมันง่าย แต่การเอาไอ้ตู้ Panic Room ออกมาเนี่ยมันทำได้ยากครับผม มันจะต้องใช้เครื่องตัดเครื่องอะไรเนี่ยเยอะแยะครับผม แต่ว่าเราไม่มีอะไรเวลามากขนาดนั้นครับผมเพราะฉะนั้น ประเด็นก็คือเบนเขาจะเอา <laughs> ประเด็นคือเขาจะเอาทั้งตู้มาเลยครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ <coughs> ยอดมากครับผม ผม ไรเดอร์ดีไหม Sentry หน่อยแล้วกันนะผมไม่ได้เล่น Sentry นานละรอบที่แล้ว ดูกากไงไม่รู้ เอา Doctor Back ไปด้วย ปืนผมใช้ KSP Light Machine กันนะผมบางครั้งก็เล่น Banner แล้วก็เอา Biter กันใน Launcher ผมแล้วก็ Buzzer Sentry 4ตัวกระเป๋ายา1อันแล้วก็ ชุดเกราะเบาครับผมแล้วก็ระเบิดไฟ Yeah
All right, let's do this.
Alright, let's do this.
ไฟลุกจริงเลยนะแก๊งเนี่ย ชาวเวสต้องไม่รู้แน่ว่าอะไรกำลังเจอกับอะไร ครับผม เอาละครับ แม่ด่านเดิมครับผม เข้าไปข้างในเลยจ้า ครับโอ้ยทางนี้ดีกว่า <laughs> เอ้ย ไอ้พวกนี้เป็นพวกขายยาครับผม ขายยา สวัสดีฮะ Welcome เอาเงินวางบนโต๊ะเลย เยอะไหมอยากได้ยาผม
I'll help to my main man Chavez to fetch you guys shipment.
เดี๋ยว จะไปบอกคนของฉัน ให้แล้วกัน
You guys hang around.
พวกนายรอแป๊บนึงนะ ครับ
Keep going up.
จัดไป
All right, come on then.
Come on then อุ้ยเชี่ยยิงคนเพียง <laughs> อะไรพวกแกไป วางเซตที่ มาอยู่ห้องนี้ชั้นบน เฮ้ยเดี๋ยวนี่ก็ยิงจังกำลัง reload ไอ้พวกชอบยิงตอนกำลัง reload เนี่ย
It's over there.
มันเหีย อยู่นี่ปะจ๊ะ ไป reload อย่างไวครับผมเล่นกับ bot
Come on, let's open the door.
<laughs> เล่น กับเพื่อน reload ช้าครับผม ห้องนี้อยู่ไหมไม่อยู่โอเคแสดงว่าชั้นบน ห้องนี้แน่นอน วอตไม่อยู่เหรอ เฮ้ย ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ โอ้ย แรงยิงแรง เกาะแทบแตก ตัวปิว ตัวปิวเอ้ย ตาย ยากเหลือเกินเว้ย
We got it.
ภาคหนึ่งนี่มันไม่ถือปืนนะผมชาเวส ภาคหนึ่งชาเวสไม่ถือปืน แต่ทำไมภาคนี้ถือปืนนะครับ เอ้ยมายืนทำไม
Found it.
ไปตายหมด วางครับผม โอ้โหไม่ได้เอา skill เลื่อยมาด้วย เยี่ยมเยี่ยม ครับ ต่อไปเราก็ต้องรอสว่านเลื่อยให้เสร็จก่อนนะผม โอ้เดี๋ยวนะมันเล่นเป็นที่ผมพังเลยเหรอ โอ้ชิบหายละ <laughs> ไม่น่าวางล่างเลย
Something's wrong. Somebody needs to fix it.
Drop your weapon! Put your fucking hands up! Kneel! Put on!
โอ้เดี๋ยวนะมันเล่นเป็นที่ผมพังเลยเหรอ โอ้ชิบหายละ <laughs> ไม่น่าวางล่างเลย
Bulldozer here! Bulldozer down! Get your hands up! Now down on your knees! And I with the cuff! Put your fucking hands up!
Remember to keep the saws running. They tend to jam.
What's that? We gotta fix it.
Drop your weapon! Got a medic back here!
Jason down!
It's done!
โอเคผมหลังจากที่เจาะเสร็จแล้ว เราก็ต้อง L C4 ผมแต่ต้องรอบายมาก่อน
The cops are pulling back.
Hey, Jay, come on. Hey, Houston, follow me.
Yep. Double time.
แล้วเราต้องไปคุ้มกันด้านบนด้วยครับผม
Okay, I'm in the area, but the cops got snipers on the roofs all around the building. I need to get rid of those before I can drop the C4.
One sniper less in the world!
เป้าหมายของเราก็คือต้องคุ้มกัน ดาดฟ้าผมจากพวก sniper
Drop your gun. Stay. Sniper's pushing up daisies. Don't move. Shift your arse. Stay still. Houston, follow me. Keep your feet off the great shite. Stay.
ไหนเอ่ย sniper
Take cover, sniper!
โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะจัด
Hey, I'm getting peppered over here. As long as the snipers are breathing, I can't get close enough to make the drop.
Drop the gun! Sniper! Right there!
<laughs> เอา MG ยิง sniper เนี่ยไอเดียดีมาก ไหนวะ นู่นเหรอ นู่นเหรอ ไหนอ่ะ อยู่ไหน sniper อยู่นู่นเหรออยู่นู่นเหรอ โอ้ย taser ตรงไหนวะ
Guys, defend me. Those snipers are making it impossible for me to get close enough.
โอ้โหอยู่ขนาดนี้มึงยังจะช็อตโดนอีกเหรอ จะตาย เรียบร้อย โอ้ เยอะเยอะจัด เติมกระสุนเต็มที่ก่อน อุ๊ยโคเกอร์ เอ้ยนี่จะช็อตทำไมนักหนาเนี่ยอยู่ในโอ้โหแล้วชอบช็อตระยะไกล ฉลาดนะเนี่ยฉลาดนะเนี่ย ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะเก็บที่โอ้ยแทบพังแทบพัง เอ้ยนี่ก็ยิงจังเลยโอ้โห เลือดแทบหมด ยิงเลือดแทบหมดเลย ผมเล่นสาย glider ครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นแทงมากไม่ได้ หมดยังเนี่ย ได้ยินเสียงใครกาดกระสุนโอ้ minigun นี่แหละปาระเบิดไปแล้ว โอ้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่ทำให้ฉันมองไม่เห็น ไม่มีใครเก็บเลยเหรอ โอ้ ครับ sniper ไม่มีแล้วเนี่ย
Guys, defend me. Those snipers are making it impossible
มึงบอก sniper กูไม่เห็น sniper สักตัวเลยเนี่ยชิดเอ้ยอยู่ไหน สปอร์แล้ว ยังมึงยังจะมาตรงนี้อีก กระโดดมาสิครับ อยู่ไหน sniper อยู่ไหนวะได้ยินแต่เสียง ชอบแอบเหรอ ตัวนึงอยู่ไหน มึงจะโผล่ก็โผล่มาไม่ต้องแอบ หายไปไหนวะ โน่น เจอ ยิงก็แทบไม่โดน ตั้งมาตรงนี้เลย รอตีนมา
I'm a sitting duck up here.
ไหนครับ มาเลย sniper เนี่ย เรียบร้อย เออ โอเค ต่อไปก็ต้องเอา C4 ไประเบิดชั้นนะผม เฮ้ย Cloaker โอเคเติมสต็อก จะ body block ทำไม อุ้ย โอ้โห เล่นคนเดียวมันลำบากจริงๆเว้ย เออ นี่ก็หลบแรงระเบิด C4 ครับผม ต้องลงไปชั้นล่างสุด ล่างสุดก็ได้มั้ง ชั้นนี้ก็พอ เรียบร้อย
Here it comes.
Guys, I'm on my way back in.
Whoa! Follow me!
เดี๋ยวผมต่อไปก็ต้องคุ้มกันระเบียง จนกว่าเขาจะลงจอดได้ โอ้ เป็นที่ก็หมดไวอย่างเงี้ย โอ้ไม่ได้ จะวางเต็มที่ตรงไหนได้ครับเนี่ยนี่ก็พังเลย โอ้ยก็มาเยอะมาก
Wolf, on me now! Enemy medic is no more! Pick up
I'm here, guys, but I can't come closer as long as the roof is filled with cops.
Now, one shield left! Shield down!
โอเคผม แล้วก็รอมันโยนในนี่มา แม่เหล็กดูนะผม
Reach for the sky.
Seems the coast is clear. Good job. Coming in now.
เราต้องลงมาชั้นนี้ครับผม
Drop your weapon. Got it.
Lowering the winch now.
Help yourself.
มา <laughs> เราต้องดูดไปทั้งตัวผม เพราะงัดไม่ได้ ดึงลงมาเลย ดึงมาเลย ออเคลียร์ ออเคลียร์
Here it is.
แล้วก็เอาแม่เหล็กดูด
But I need you to attach the magnet.
เรียบร้อย โอเค
Under fire. Do something for Christ's
ต่อไปก็คุมกันฮอครับผม
One bulldozer left.
คือ ได้แล้วใช่ไหมโอเคได้แล้วได้แล้วก็ลงไปเลยครับผม <laughs> ลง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  ข้างล่างครับผม แล้วเราก็จะได้หลบหนีสักที เฮ้ยอย่ามาขวางอย่ามาขวางไป ล็อกพิกโอ้โห ใช้ควิกบูทครับผมมันก็เลยเร็วอะไรขนาดนี้ ไปให้หมดเลยพวกนี้ ผ่านนะผม คงของรูทไม่ต้องเอาครับผม แปรงสีฟันกับโคเคน ก็จบไปสำหรับด่าน Panic Room ผมเดี๋ยวมาดูกันว่าด่านต่อไปจะเป็นอะไร มาได้ skin เว้ย โอ้ได้บัตเซอร์ว่ะ skin บัตเซอร์ โอเคผมด่านต่อไป เป็น บูครีน10 10/10นะผม 10 10 เป็นด่าน ของไอ้นี่ผมไอ้เขาเรียกอะไร DLC หรือเปล่าบุ๊กลีน บุ๊กลีนบุ๊กลีนเหรอ อ๋อไอ้ด่านนะครับผมด่าน DLC จอห์นวิกอะไรสักอย่างเนี่ยครับผม โอเคแล้วไปเจอกัน part ถัดไปครับผม ก็ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมแล้วไปเจอกัน part ถัดไปครับผมบ๊ายบายครับ